สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ใน Trading Plaza อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีภารกิจตามหาสัตว์เลี้ยงที่เรายังไม่เคยมีกันค่ะ สัตว์เลี้ยงที่เราจะตามหานั้นก็คือสัตว์เลี้ยง Exclusive นั่นเองค่ะ เรายังไม่มีสัตว์เลี้ยง Exclusive เยอะมากเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ได้สัตว์เลี้ยงทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบเก้า ตัวนะคะทุกคน แล้วเราก็ใกล้ที่จะได้ที่ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ถ้าเราสะสมให้ครบ หนึ่งพัน ตัวค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยมองหาสัตว์เลี้ยง Exclusive เป็นพิเศษเลย มาดูว่าเรายังไม่ได้ตัวไหนบ้าง นี่เลยนะคะ สัตว์เลี้ยง Exclusive ค่ะทุกคนเยอะมากเลยใช่ไหมคะที่เรายังไม่ได้ เราจะมองหาสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆพวกนี้กันค่ะ ช่วงหลังๆนะคะ เราเก็บสะสมได้เกือบครบทุกตัวแล้วนะคะ ยกเว้นสัตว์เลี้ยงก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เรายังไม่ค่อยได้สะสมกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสัตว์เลี้ยง Exclusive แต่ละตัวเนี่ยราคาแพงมากๆเลยค่ะ แต่ราคายังไม่แพงเท่าสัตว์เลี้ยง Exclusive ปลอมค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะนอกจากจะมีไททานิกปลอมแล้วเนี่ย เรายังเห็นสัตว์เลี้ยง Exclusive ปลอมในตลาดมากมายเลยนะคะมันปลอมยังไงเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันเลยนะคะ ตอนแรกนะคะเราก็แค่มาหาสัตว์เลี้ยง Exclusive ทั่วไป เราก็อยากจะสะสมเอาไว้ทำ Heal Machine เอง แต่ที่เรามาเจอค่ะทุกคนนี้เลยนะ สัตว์เลี้ยง Exclusive นะคะ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยง Exclusive ตัวธรรมดาเลยค่ะ ราคาเฉลี่ยอยู่แค่ เก้าร้อย ล้านถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้า billion เท่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่เขาเอามาขายค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ หนึ่งจุดศูนย์หก trillion ค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครมี gem เยอะๆนะคะ แล้วอยากจะซื้อสัตว์เลี้ยง Exclusive ถูกๆขึ้นมาเนี่ย เผลอกดแป๊บเดียว gem หายไปหมดเลยนะคะ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เราเจออีกหลายบูธมากๆ ถ้าใครจะซื้อสัตว์เลี้ยง Exclusive เนี่ย จะต้องระวังให้ดีเลยนะคะ เตือนไว้แล้วนะคะทุกคน ถึงเวลาของภารกิจของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาสัตว์เลี้ยง Exclusive กันค่ะ ช่วงหลังๆเนี่ยเราเห็นสัตว์เลี้ยง Exclusive ขายกันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างแพงค่ะเราจำได้บางตัวนะคะว่าเรามีบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าบางตัวก็ยังไม่มี อย่างเช่นสัตว์เลี้ยง Exclusive ของแพ็คนี้นะคะ เราก็ยังไม่มีนะคะ ซีรีส์ Night Fall พวกนี้นะคะ ก็ยังไม่มีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเขากันนะ อีกไม่ถึง เจ็ดสิบ ตัวนะคะ เราก็จะได้ที่ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ ดีมากๆเลยนะ นี่เจอแล้วค่ะ โอ้โห ขายกันราคาแรงมากเลยนะคะ เขาขายราคาแพงกว่าราคาประมูลไปเยอะมากเลยอะมาดูตรงนี้หน่อยแล้วกันนะคะ ว้าว เจ้า Tie-Dye Dragon นะคะ ขายอยู่ที่ราคา สามจุดห้า billion แต่เรายังไม่เคยมีเนาะ เดี๋ยวซื้อเขาหน่อยแล้วกันนะคะ เพื่อการสะสมของเรานะคะ มาหาอีกตัวแต่ว่าได้อีกตัวไม่เป็นไรเนาะ เอ่อ เจ้า Tie-Dye Dragon ที่เป็นสีทองนะ เจ้าโมเสสโดมนี่ยังไม่เคยมีนะคะ นี่ขอซื้อไปเลยแล้วกันนะ เย้ ตัวนี้ยังราคาแพงเหมือนเดิม เพกาซัสก็แพงมากนะคะ ตัวนี้เราไม่แน่ใจว่าเรามีแล้วหรือยังนะ ซีรีส์นี้นะคะ น่าจะยังไม่มีหรอกโห โอ้ มีเจ้าคาปิบาร่านะคะ ขาย ห้า billion นะ เจ้าตัวนี้มีแล้ว โอ้ ตัวนี้ขาย เจ็ด เลยอะ แต่ว่าเป็น สาม companion ก็น่าจะพอไหวอยู่ไหม ซื้อเขาเลยนะคะ แพงไปไหมอะ เราก็ซื้อมาแล้ว <laughs> โอเค ไปต่อกันเลยนะคะ โอ้โอ <laughs> มาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เจ้าคริสตัลนะคะ เจ้าคริสตัลเดียนะคะ แล้วก็เจ้าโมเสสกิฟฟิน เรายังไม่ เราคิดว่าเราน่าจะยังไม่มีทั้งสองตัวเลยหรือเปล่า ซื้อไปก่อนแล้วกันนะคะ อุ๊ย ทำไมแขนนามิเป็นแบบนี้ <laughs> นามิเปลี่ยนไปค่ะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้สังเกตเลยอ่ะ ไม่รู้เปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนไหนนะคะ นามิ เธอไปทำอะไรมาเนี่ย ไม่ค่อยมีสัตว์เลี้ยง Exclusive ตัวเก่าๆอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ โอเค ไปต่อไปต่อ มาอยู่หน้าบูธเลยค่ะ โอ้โห ขายแพงมาก สองตัวนี้เรามีแล้วนะ มันเป็นอีเวนต์ด้วยนะ ไม่ใช่ Exclusive คาปิบาร่าก็เจ็ด แต่ว่าก็เท่ากันกับตัวเมื่อกี้นะ แต่ตัวนี้เก้าเลยเหรอ แพงอ่ะ แพงเกินไปนะคะ เอ้า ทุกคน อะไรครับเนี่ย นามิกลายเป็น noob ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไม่ได้สังเกตนะคะ วันนี้ Roblox เป็นอะไรเนี่ย แปลกมากเลย <laughs> กลายเป็น noob ซะแล้ว เล่นไปแปลงร่างไปแบบนี้เหรอคะเนี่ย <laughs> ตลกดี เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยแล้วกันนะคะ <laughs> เรามาดูรอบนี้นะคะ ว่าเราจะกลายเป็น noob หรือเปล่า ลองดูหน่อยแล้วกันนะคะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ทุกคนเราเปลี่ยนร่างอีกแล้วค่ะ เราเป็น Roblox แล้วก็เหมือนทุกคนในนี้นะคะ ก็กลับไปเป็นเด็ก <laughs> เอ่อ Crystal Dog นี่ไม่แน่ใจว่ามีแล้วหรือยังนะ Anime Unicorn อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย สองจุดห้า billion นะ กับเจ้า Anime Unicorn สอง billion นะคะ หมดแล้ว สี่สิบ billion ของเรานะ คาปิบาร่ามีหลายตัวนะ โอเค คาปิบาร่าธรรมดาเรายังไม่มีนะ แต่ซูเปอร์คาปิบาร่าเนี่ยก็ยังไม่มีนะคะ มาที่ธนาคารนะคะ ทุกคนเราเอาออกมาเพิ่มอีก สี่สิบ billion นะคะ <laughs> ต้นทุนเราจะสูงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มีคาปิบาร่าสองตัวจริงด้วย มีแบบเป็นแว่นตากับแบบเป็นแบบซูเปอร์คาปิบาร่าแล้วก็คาปิบาร่าธรรมดานะคะ มา โอ้โห เยอะเลยนะ อ่ะ เจอตัวนี้นะคะ ห้า billion นะคะ เดี๋ยวซื้อเขาเลยแล้วกันนะ ตามหามาตั้งนานแล้วนะคะ เย้ เรียบร้อยได้มาแล้ว ซื้อคอกี้ตัวนี้ อุ้ย อุ้ย น่ารักมาก Exclusive ตัวนี้นะคะ ที่เราดูเมื่อกี้นะ ขายตั้ง สิบ billion เนี่ย แต่แพงมากๆเลยนะ โอเคนะคะ เหมือนว่าเราจะได้เจ้าคาปิบาร่ามาเพิ่มตัวหนึ่งแล้วนะคะ เหลืออีกตัวหนึ่ง เป็นตัวที่มีส้มอยู่บนหัวตัวนี้แหละ หายากจัง <laughs> ว้าว เจอแล้วนะคะ สี่ billion ก็พอไหวแหละ ซื้อเขาไปเลยนะคะ เย้ ขอบคุณมากเลยนะ Anime Agony เรายังไม่มีหรอกเหรอเนี่ย เดี๋ยวไปหา Anime Agony ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ Neon Twilight Dragon อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ สองตัว Neon Wolf ก็ยังไม่มี <laughs> นี่เราเข้าใจผิดนะว่าเรามีแล้วนะ ตอนนี้ก็ไม่เห็น ตอนนี้ยังไม่เห็น Exclusive ปลอมนะคะทุกคน แต่เห็นแต่ Exclusive ราคาดี <laughs> แอบซื้อตัวที่เราเคยมีแล้วไปหน่อยนึงแล้วกันนะคะ คือเขาขายราคาดีมากนะ เจอแล้วอู้ราคาดีมากนะคะ ต่อไปก็เป็น Neon Dragon ใช่ไหม จะมีหรือเปล่าเนี่ย แปลงร่างอีกแล้ว <laughs> ทำไมเปลี่ยนห้องไปแปลงร่างไปอ่ะ แพงมากเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะซื้อเขากัน เหลืออีกแปด billion พอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อเจ้าตัวนี้กันเลยนะคะ โอ้ ตัวนี้ก็อยากได้ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เนาะ ยังไม่มีทั้งสองตัวเลย โอเคค่ะทุกคนได้มาแล้วนะคะ หายากนิดนึงนะ แต่ว่าเราคิดว่าก็พอได้อยู่นะคะ โอเค ในที่สุดนะคะ เราก็หาสัตว์เลี้ยง Exclusive ได้เยอะขึ้นมามากแล้วนะคะ นี่เลยนะ อยากจะเก็บไว้เหมือนกันนะ แต่ว่าถึงแม้จะเก็บไว้นะคะ เราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะคะ เราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็น Exclusive เอ๊ะ แล้วก็เอาไปประมูลนะคะ ขอเอาต้นทุนกลับมาก่อนนะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราได้เพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย อยู่ที่ ประมาณสิบกว่าตัวได้นะ สิบกว่าชนิดได้เลยนะเมื่อกี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปรวมสัตว์เลี้ยงกันเลยนะ คือแบบเป็นสัตว์เลี้ยงหายากทั้งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอามารวม ทุกคนคงไม่เสียดายใช่ไหมอ่ะ แต่เราเสียดายนะ แต่เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ลงทุนไปประมาณ แปดสิบ billion นะคะทุกคน ขอเอาไปรวมแล้วเอาทุนคืนก่อนแล้วกันนะคะ ถือซะว่ายังไงซะเขาก็อยู่ในคอลเลกชันของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ได้ Exclusive Egg มาเรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยนะคะ ไป ไปประมูลกันเลยดีกว่านะ นี่ค่ะทุกคนเราเจอแล้วนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ห้องที่มีเจ้า Exclusive ปลอมเนี่ย มันจะอยู่ในห้องที่เป็นแบบเศรษฐีดูไบแบบนี้นะคะ Exclusive ปลอมค่ะทุกคน ราคา หนึ่งจุดแปดสอง trillion แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนะคะ หนึ่งจุดแปดสอง trillion เช่นกันค่ะ ดูเหมือนว่าราคาจะเป็น Exclusive ถูกๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะ แอบแฝงหรือว่าแกล้งใส่ราคาผิดๆไปนะคะ แบบนี้นี่แย่สุดๆเลยนะ โอเคค่ะทุกคนเราคิดว่าห้องนี้ น่าจะพอมีคนอยากจะประมูลสัตว์เลี้ยงของเราอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งสัตว์เลี้ยงของเราขึ้นไปประมูลเลยดีกว่านะ ลงทุนเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นแล้วกันนะคะ แปดสิบ billion ค่ะ ขึ้นไปแล้วนะคะ ขึ้นกระดานไปแล้ว อู้ มีคนให้ราคา แปดสิบ billion แล้วค่ะ เย้ ไม่ขาดทุนแล้วค่ะ <laughs> ดูสิว่าจะมีใครให้ราคาเพิ่มอีกหรือเปล่า แปดสิบจุดแปด billion แล้ว แปดสิบเอ็ดจุดหก ค่ะ จะมีใครให้เพิ่มอีกไหมนะคะ แปดสิบสี่ billion โอ้ สุดๆเลย ราคาสูงกว่าราคาต่ำสุดของราคาประมูลตอนนี้แล้วค่ะ แปดสิบสี่จุดแปด แล้วค่ะ สิบห้า วินาทีสุดท้าย แปดสิบห้าจุดเจ็ด ว้าว เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง แปดสิบเจ็ด billion สุดยอด <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ มีใครให้อีกไหม เก้าสิบ billion เป็นที่เรียบร้อย เย้ สิบวินาทีสุดท้ายนะคะ เราจะปิดประมูลอยู่ที่ เก้าสิบ billion หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ เก้าสิบจุดเก้า billion แล้วค่ะ เย้ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด โอ้โห นี่ไข่ใบนี้มันคือคาเคลนหรือเปล่าเนี่ย สิบวินาทีสุดท้ายนะคะ จะมีใครสู้อีกหรือเปล่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เย้ ปิดราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด billion ขอบคุณมากเลยนะ เฮ้อ ในที่สุดนะคะ เราก็ได้กำไรกลับคืนมานะคะ แถมยังมีสัตว์เลี้ยงใน Pet Collection เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ